สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ชาวราศีเมถุนคือคนที่เกิดเดือนมิถุนายนวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะ อันนี้ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อว่าคุณอยู่ราศีเมถุนไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ ก็รับฟังรับชมแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ การงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ปักหลังเดือนเมษายนนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ มาลุยกันว่าการงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ปักหลังเดือนเมษายนนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรก โอ้โห หมดเวลาของการพักผ่อนแล้ว <laughs> พระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะ หมดเวลาของการพักผ่อนแล้วนะคะ ถึงเวลาที่จะแบบ คือถึงเวลาที่ ที่อะไรดี ถึงเวลาการ move on ถึงเวลาการลงทุนใหม่ๆนะคะ คุณหลังจากที่พักผ่อนมานานแล้วเนี่ย บางคนก็ยังแบบ โอ้ยยังเหนื่อยอยู่เลย อยากพัก เบื่อ อยากพักอยู่ อยากพักยาว แต่มันถึงเวลาแล้วนะคะ มันต้องกลับมาลุย กลับมาสู้ กลับมาลงทุน กลับมาเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ กามเทพ คือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ การได้โอกาสใหม่ๆนะคะ ได้ทำในสิ่งที่รัก ในสิ่งที่ชอบนะคะ โอ้โห กามเทพเลย ไพ่ความรักนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสใหม่ๆ มีคนหยิบยื่นความรักมาให้ แต่ว่าเราถามถึงการงานนะคะ น่าจะมีการงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ พญายมราชการจบแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ มีเกณฑ์ที่ชาวราศีเมถุนในหลายๆคนนะคะ ในปักหลังเดือนเมษาเนี่ย น่าจะมีการจบบางสิ่งบางอย่างนะคะ อืม การจบบางสิ่งบางอย่าง การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การวางแผนนะคะ ขงเบ้งนะคะ คือไพ่ใต้สำรับนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการวางแผน การลงทุน การศึกษาต่อ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ การเดินทาง มันเป็น เอ่อ ช่วงแห่งการเดินทางของชีวิตก็เป็นไปได้นะคะ อ่า นี่ไพ่สามใบเกี่ยวกับการงานนะคะ อืม มีเกณฑ์ที่คุณจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ การลงทุนใหม่ๆนะคะ ใครที่เกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็ เอ่อ มีการมันถึงมันถึงวาระจบบางสิ่งบางอย่างอะ ถ้าเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับทางกฎหมายการขึ้นลงขึ้นศาลก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เออ แล้วก็น่าจะมีเกณฑ์เดินทางในช่วงนี้นะคะ ปักหลังเดือนเมษายนนะคะ คุณอาจจะได้โอกาสใหม่ๆนะคะ อืม มันถึงวาระที่ชีวิตคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับไวไม่ทันได้ตั้งตัวก็เป็นไปได้ บางคนเนี่ยอาจจะแบบ อืม พอละกับธุรกิจบางอย่างก็เป็นไปได้นะคะ อืม คือเหมือนแบบ เอ่อ บางคนก็อยากเกษียณอายุนะคะ อืม พอแล้วไม่ต่อสัญญาไม่ต่ออะไรแล้วเกษียณอายุอะไรเงี้ย วางแผนชีวิต ใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ เออ ออกแนวขั้นประมาณนั้นเลยอะ ใครรองานอยู่มีเกณฑ์ได้งานใหม่นะคะ จะจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณอะอืม จบบางสิ่งบางอย่างแล้วต้นเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นเส้นทางใหม่ๆนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีอาจจะอยู่ในส่วนของการวางแผนว่าชีวิตนับจากนี้จะไปเส้นทางไหนดีก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดู การเงินนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีเมถุน ปักหลังเดือนเมษายนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ การเงิน ว้าว พระพิฆเนศราชา ไม่ใช่ พระพิฆเนศทรงหนู อืม พระพิฆเนศทรงหนูนะคะ ความสำเร็จโอกาสใหม่ๆทางการเงินนะคะ การเงินเกี่ยวกับครอบครัวโดดเด่นนะคะ อืม ไพ่ใบที่สองนะคะ พระเกศมงคลการเดินทาง ผู้ใหญ่ให้โชค ผู้ใหญ่สนับสนุนการเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ การเริ่มต้นชีวิตใหม่การเดินทางการสื่อสารนะคะ จริงๆการเงินดีนะคะ ช่วงนี้น่าจะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะเสียเงินไปกับยวดยานพาหนะ เสียเงินไปกับการเดินทางนะคะ กับครอบครัวหรือผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ แต่ว่าการเงินคุณจะเข้าหลายทางในช่วงนี้นะคะ มีการเหมือนมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับการเงินด้วยนะคะ เอ่อ ช่องทางทางการเงินใหม่ๆที่คุณกำลังจะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ ได้รับโอกาสจากการเดินทางการเปลี่ยนแปลง อืม การทำงานเป็นกลุ่มหรือว่าครอบครัวมีอิทธิพลนะคะ อืม การเงินดีนะคะ มีผู้ใหญ่ ให้การสนับสนุนทางด้านการเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่จะแบบออกเดินทาง <laughs> เริ่มต้นชีวิตใหม่อ่ะ อืม โดดเด่นมากนะคะ เกี่ยวกับยวดยานพาหนะ มีเกณฑ์ได้รถใหม่หรือนะคะ คือแบบมีเกณฑ์เสียเงินกับรถหรือว่าซื้อรถใหม่อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อไป ความรักนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ช่วงเดือนเมษายน ชาวราศีเมถุน ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรก โอ้ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ไพ่ใบที่สอง พระพรหมฤาษีและไพ่ใบที่สามนะคะ พระอินทร์ โอ้โห ความรักดีมาก อืม ความรักดีนะคะ รักที่แบบ โอ้โห โรแมนติก ละมุนละไม สุขกายสบายใจ ความรักกินดีอยู่ดีนะคะ กับความรักกินดีอยู่ดี การอยากเข้าทางธรรมด้วยก็เป็นไปได้ เอาคนโสดก่อนนะคะ คนโสดเนี่ย ไม่ได้มองถึงความรักนะ บอกไปก่อน คนโสดอาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจกับใครบางคนที่อาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามา คนที่มีตำแหน่งสูง คนที่มีอายุมากกว่า มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็มีเกณฑ์เจอจากการเดินทางหรือออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนแบบบุญหนุนนำ มันถึงเวลาที่คุณจะเจอคู่ก็เป็นไปได้ แต่ว่าก็ถ้ามีใครเข้ามาก็เปิดใจแล้วคุณจะเห็นใครบางคน อืม แต่ว่าคุณจะเปิดหรือเปล่าด้วยไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ของแบบ อยากอยู่คนเดียว อยากเข้าทางทำทำบุญนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็อยากจะอยู่คนเดียว อยากจะแบบปลีกวิเวก อยากจะเข้าทางทำทำบุญนะคะ แต่จริงๆแล้วชีวิตดี ชีวิตคู่ดี อยู่ด้วยกันแล้ว เอ่อ ไม่ได้มีอะไรนะคะ คือมันเป็นอะไรที่แบบ สุขกายสบายใจ มีความสุขดี ลื่นลมนะคะ อยู่แล้วก็มีความสุขแบบเรื่อยๆนะคะ เออ บุญหนุนนำให้ชีวิตคู่มีความสุขนะคะ มีความรัก มีความเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน กินดีอยู่ดีนะคะ สุขกายสบายใจ ความรักดีสำหรับชาวราศีเมถุนในปักหลังเดือนเมษายนนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ